มังงะดราก้อนบอลซุปเปอร์ในตอนที่ แปดสิบสอง ตอนนี้โคตรพีคความทรงจำของโกคูต่อพ่อของเขาอย่างบาดักหวนคืนกลับมา สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับดราก้อนบอลซุปเปอร์ทั้งหลายเลยนะครับ ก็แน่นอนสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นมังงะดราก้อนบอลซุปเปอร์ในตอนที่ แปดสิบสอง ก็ต้องขออภัยนะครับที่มาช้านะครับก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าก็คือตอนนี้ก็คือลูกแฝดผมคลอดใช่ไหมแล้วก็วันนี้ก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาล ก็เพิ่งว่างในการทำในตอนเย็นนะครับ ก็คลิปนี้ก็เลยมาแปลให้ทุกคนได้ดูแบบสดๆเลย ก็หวังว่าทุกคนนั้นจะชื่นชอบนะครับ และเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ฝากไว้ด้วยละกันนะครับ และเพื่อไม่เสียเวลานะครับ ไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันต่อเลยสำหรับมังงะดราก้อนบอลซุปเปอร์ในตอนที่ แปดสิบสาม ถูกเริ่มต้นขึ้นนะครับ โดยจะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่อง โดยที่โกคูนั้นพยายามพานะครับเจ้าแก๊สเนี่ย โดยใช้วิชาเคลื่อนย้ายพริบตานะครับไปที่ดวงดาวต่างๆนะครับ ซึ่งเจ้าแก๊สนั้นก็พยายามตามมาโดยตลอดเลย ซึ่งหนนี้นะครับก็ดูเหมือนว่านะครับจะมาที่ฐานฐานหนึ่งนะครับคือแบบว่าเป็นฐานที่คอยส่งข้อมูลอะไรพวกเนี้ยของสายตรวจอวกาศ ซึ่งดูเหมือนว่าเจ้าแก๊สนั้นนะครับค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะครับโจมตีใส่โกคูถึงแม้ว่าโกคูนั้นจะใช้นะครับแขนของตัวเองบล็อกนะครับลูกเตะของเจ้าแก๊สเอาไว้ได้ แต่ดูเหมือนว่านะครับถึงแม้จะบล็อกได้นะครับแต่ก็เจ็บน่าดู เพราะพลังการโจมตีของเจ้าแก๊สนั้นค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็รวดเร็ว จึงทำให้โกคูนั้นนะครับจึงใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตานะครับหนีออกมาจากดาวดวงนี้อีกแล้วโดยในตอนนี้นะครับทั้งสองคนเนี่ยก็ใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตานะครับมาที่ดาวที่สองและในตอนนี้นะครับซึ่งแน่นอนทั้งสองนะครับก็ผลัดกันรุกผลัดกันรับนะครับและใช้เวลาไม่นานเท่านั้นที่ดาวดวงนี้ และใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตานะครับไปอีกที่ดาวดวงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยดาวดวงนี้เนี่ยก็จะมีทะเลทรายนะครับแล้วก็มีสายตรวจอวกาศนะครับเหมือนกำลังทำภารกิจอะไรบางอย่างอยู่ และแน่นอนทั้งสองคนนะครับก็ต่อสู้ไม่นานนะครับโดยโกคูนั้นก็ใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตานะครับไปที่ดาวดวงใหม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งเจ้าแก๊สนะครับที่เห็นว่าโกคูนั้นพยายามหนีตลอดเลยนะครับเริ่มจะหัวเสียแล้วล่ะครับแล้วก็เลยด่าโกคูไปเลยแกน่ะหนีฉันไม่พ้นหรอกแต่เขานั้นนะครับยังพูดไม่ทันสิ้นเสียงเลยนะครับปรากฏว่านะครับรถขนดินเนี่ยก็คือขนดินทับเจ้าแก๊สไปนะครับซึ่งก็แอบมี Easter egg เล็ก ๆ ด้วยนะครับก็คือไอคนที่ขนรถบรรทุกดินเลยเนี่ยก็คือเป็นเจ้าโมนากะนะครับหากใครจำกันได้ไอโมนากะเนี่ยก็คือเป็นคนที่บิลนั้นเอามาหลอกแหละครับว่าเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลก่อนหน้านี้ โดยโกคูนั้นพยายามพูดจายั่วยุเจ้าแก๊สนะครับและดูเหมือนว่าเขาก็กำลังถ่วงเวลาด้วยเช่นกัน โดยโกคูพูดกับเจ้าแก๊สเลยแหละครับว่า ดูเหมือนว่านายเนี่ยจะประมาทไปหน่อยนะ นายจะไปล้างเนื้อล้างตัวที่แม่น้ำตรงนั้นก่อนก็ได้ และค่อยกลับมาต่อสู้ใหม่ ฉันเนี่ยรอได้เสมอ ดูเหมือนว่าเจ้าแก๊สยิ่งโมโหนะครับรีบพุ่งไปนะครับต่อยเข้าใส่โกคูอย่างเต็มแรงโกคูก็เลยพาเจ้าแก๊สนะครับเคลื่อนย้ายในพริบตาไปณสถานที่หนึ่งนะครับซึ่งดูเหมือนว่านะครับก็จะเป็นยานหลักนะครับของสายตรวจอวกาศนะครับเพราะว่าโกคูนั้นพาเคลื่อนย้ายในพริบตานะครับและลงไปนะครับที่อ่างอาบน้ำนะครับของราชาปลาหมึกโกคูนะครับก็เลยพูดจาเยาะเย้ยเลยแหละครับว่าโอ้ดูเหมือนว่าเนี่ยจะเหมาะเหม็งพอดีเลยไหนๆเนี่ยก็ลงไปในอ่างอาบน้ำแล้วก็ชำระร่างกายหน่อยสิ เหตุการณ์นะครับถูกตัดไปนะครับที่ผู้เฒ่าหมูไนโตะที่กำลังพยายามรักษานะครับกาโนล่านะครับที่บาดเจ็บอย่างหนักอยู่ส่วนเจ้าเอริกนั้นนะครับก็รู้สึกสงสัยแล้วครับว่าสรุปแล้วตอนนี้เนี่ยสองคนนั้นเนี่ยไปถึงไหนกันแล้วนะครับก็หมายถึงโกคูกับเจ้าแก๊สนะครับแล้วก็ตัดไปที่เบจิต้าดูเหมือนว่าเบจิต้านั้นจะรู้แผนการของโกคูนะครับเบจิต้าก็พูดเลยแหละครับว่าดูเหมือนว่าเจ้าคาคารอตเนี่ยมันกำลังถ่วงเวลาอยู่มันเนี่ยพยายามเคลื่อนย้ายจากดาวดวงหนึ่งไปอีกดาวดวงหนึ่งเพื่อถ่วงเวลาส่วนเอริกในตอนนี้นะครับก็สั่งการให้ออยนะครับพยายามหาตำแหน่งนะครับของเจ้าแก๊สนะครับว่าตอนนี้แก๊สเนี่ยอยู่ที่ไหนแล้วเหตุการณ์ถูกตัดไปที่โกคูกับแก๊สนะครับโดยตอนนี้ทั้งสองคนนะครับก็อยู่ที่คุกสายตรวจอวกาศโดยเจ้าแก๊สในตอนนี้นะครับก็ไล่ต้อนนะครับโกคูนะครับสยับแม่ยับเลยซึ่งเจ้าแก๊สเนี่ยก็โมโหโกคูสุดๆเลยนะครับและก็บอกให้โกคูนั้นพอเสียทีนะครับในการที่พาเขานั้นนะครับเคลื่อนย้ายจากสถานที่หนึ่งไปอีกสถานที่หนึ่งนะครับเรื่อยๆซ้ำๆแบบนี้ซึ่งโกคูนะครับก็พยายามพูดจาบ่ายเบี่ยงถึงแผนการของเขานะครับโดยเขาก็บอกเลยแหละครับว่าเป็นยังไงล่ะเห็นแล้วยังว่าวิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาของฉันนั้นน่ะมันเหนือกว่ามากแค่ไหนและดูเหมือนว่าระหว่างที่ทั้งสองคนนี้นะครับกำลังพูดจายั่วยุกันอยู่นะครับนักโทษในคุกสายตรวจอวกาศนั้นหากใครจะจำได้นะครับก็คือเป็นไอ้พวกลูกน้องนี่แหละของโมโร่นะครับที่ถูกจับมานะครับในภาคที่แล้วใช่ไหมดูเหมือนว่านะครับไอ้ลูกน้องโมโร่เนี่ยจะรู้จักนะครับในตัวของเจ้าแก๊สนะครับซึ่งจากบริบทในการพูดคุยกันนะครับดูเหมือนว่าเจ้าพวกนี้เนี่ยเดิมทีก่อนหน้านี้จะแข็งแกร่งกว่าเจ้าแก๊สนะครับเมื่อก่อนแก๊สเจอพวกนี้เนี่ยถึงกับต้องหลบเลยนะคือ feel แบบว่ากลัวนะครับไอ้เจ้าพวกนี้แข็งแกร่งมากกว่านะครับก็เลยทำให้ไอ้เจ้าพวกนักโทษพวกเนี้ยก็เลยพูดจาดูถูกแก๊สนะครับก็คือประมาณพูดแบบว่าเฮ้ยเจ้าแก๊สเนี่ยเมื่อก่อนเองกระจอกอะไรประมาณแบบนี้เจ้าแก๊สก็รู้สึกอายหน่อยๆนะครับ feel แบบว่าเฮ้ยเองมาเผาอะไรกันตอนนี้เนี่ยกำลังสู้กับศัตรูอยู่ซึ่งแน่นอนนะครับว่าปัจจุบันนี้แก๊สก็คือแข็งแกร่งกว่าไปแล้วนะก็ไม่ได้เกรงกลัวไอ้เจ้าพวกนี้แล้วโกคูนะครับเมื่อรู้แหละครับว่าเจ้าแก๊สเนี่ยเคยแบบว่าหนีหน้านะครับคือ feel แบบว่ากลัวนะครับในตัวของไอ้เจ้าไอ้พวกลูกน้องโมโร่เนี่ยโกคูนะครับก็เลยล้อเลียนเลยแหละครับเอ้ยจริงหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับเจ้าแก๊สก็อายสุดๆเลยอย่างเช่นนะครับมันจะมีการแซวนะครับไอ้ลูกน้องของโมโร่ก่อนหน้าเนี่ยไอ้ที่ชื่อว่ายุนโบไอ้ที่เป็นไอ้หมีแพนด้านะครับมันก็แซวแหละครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยเจ้าแก๊สนะครับก็คือกลัวพวกเขาจนฉี่ราดเลยแก๊สนะครับที่อายสุดๆเลยนะครับก็เลยบอกเลยครับว่าไม่ได้ฉี่ราดสักหน่อยเว้ยก็ฉันเนี่ยปวดฉี่แต่มันทนไม่ไหวมันมีห้องน้ำก็เลยฉี่โกคูนะครับก็เลยแซวเลยแหละครับว้ายฉี่ราดนี่หว่าเหตุการณ์ถูกตัดไปที่พี่น้องฮิสเตอร์นะครับโดยออยในตอนนี้เนี่ยก็พยายามนะครับจะหาแหละครับว่าสรุปแล้วตอนนี้นะครับแก๊สอยู่ที่ไหน ปรากฏว่านะครับเขาก็สามารถเชื่อมต่อได้แล้วก็รู้เลยครับว่าแก๊สในตอนนี้นะครับอยู่ที่คุกนักโทษสายตรวจอวกาศก็เล่นเอาเอริกนะครับที่เป็นหัวหน้านะครับถึงกับปวดหัวเลยนะครับที่เจ้าแก๊สนั้นถูกโกคูหลอกให้ไปที่นั่นง่ายดายซะเหลือเกินนะครับ feel แบบว่าไอ้เจ้านั่นมันโง่เหลือเกินทำไมโดนหลอกง่ายขนาดนี้ตัดไปที่โกคูนะครับกับแก๊สอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยในตอนนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าจะไปสถานที่ใหม่และโดยโกคูนะครับก็ถามแก๊สแหละครับว่านี่แก๊สนายเนี่ยจะทำแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเนี่ยตามที่พี่ชายของนายเนี่ยสั่งหมดเลยเหรอมันจะดีเหรอแก๊สฉันว่าเนี่ยนายก็แข็งแกร่งกว่าเจ้านั่นอีกทำไมนายไม่จัดการเจ้านั่นสละเป็นทางเลือกที่ดีออกก็เรียกได้ว่าพี่โกคูของเรานั้นสายโคตรจะเสี่ยมเลย ซึ่งแน่นอนนะครับเจ้าแก๊สนั้นปฏิเสธนะครับโดยแก๊สก็บอกเลยแหละครับว่าที่เขานั้นแสวงหาพลังอำนาจต่างๆนี้นะครับเพื่อเอเรกนะครับผู้ที่เป็นพี่ชายของเขาเพียงผู้เดียวโดยแก๊สก็บอกแหละครับว่าที่เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างนี้นะครับเพราะต้องการให้ฮิสเตอร์นะครับก็คือตระกูลฮิสเตอร์ของพวกเขานั้นเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลนะครับคอยจัดการต่างๆ feel แบบว่าอยากจะเป็นขาใหญ่ของจักรวาล feel แบบพวกฟรีเซอร์อะไรพวกนี้นี่นะครับที่เคยทำได้ในอดีตเมื่อแก๊สพูดเสร็จนะครับก็ยิงพลังใส่โกคูแต่โกคูนั้นก็สามารถใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตานะครับหลบไปได้โกคูนะครับก็เลยพูดจาสวนกลับไปใส่แก๊สในทันทีฉันก็เดาไว้แล้วล่ะว่านายเนี่ยต้องเคารพในตัวของพี่ชายนายจริงๆแก๊สนะครับก็เลยพูดกับโกคูจริงๆแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยฉันเนี่ยก็เคยอ่อนแอมาก่อนแต่เพราะว่าเอเรกในการช่วยทำให้ฉันนั้นแข็งแกร่งขึ้นได้ในระดับนี้ฉันจึงต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขาเจ้าแก๊สยิ่งพูดนะครับยิ่งเข้าทางโกคูนะครับโกคูก็เลยพยายามให้เจ้าแก๊สนั้นช่วยอธิบายนะครับหน่อยว่าทำไมถึงคิดแบบนั้นก็คือตั้งใจจะถ่วงเวลาสุดๆเลยนั่นแหละสำหรับโกคูโดยโกคูก็พยายามพูดเสี้ยมนะครับในตัวของแก๊สด้วยเช่นกันโดยโกคูก็บอกเลยแหละครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่ชายของฉันเนี่ยก็เคยเนี่ยฆ่าในตัวของฉันมาก่อนนะนายเนี่ยก็ควรระวังหลังไว้ให้ดีๆล่ะเดี๋ยวเจ้านั่นจะหักหลังเสียล่ะตัดไปที่เอเรกนะครับดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับเอเรกนั้นจะมีแผนบางสิ่งบางอย่างนะครับเพื่อจะจัดการนะครับผู้เฒ่ามูไนโตะแล้วก็ทางด้านของกาโนล่าเหตุการณ์ถูกตัดไปที่โกคูนะครับโดยตอนนี้เขายิงพลังคลื่นเต่านะครับแล้วก็ทางด้านของแก๊สก็ยิงพลังกลับมาด้วยเช่นกันโดยเป็นการยิงพลังนะครับเพื่อต้านกันและโกคูนะครับก็ใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาไปที่ยานของสายตรวจอวกาศนะครับซึ่งโกคูในตอนนี้นะครับมือของเขาสั่นไปหมดเลยนะครับเพราะเขานั้นนะครับมีพลังมากไม่เพียงพอในการที่จะสามารถต่อกรนะครับกับแก๊สได้และในตอนนั้นเองนะครับโกคูก็คิดได้แหละครับว่าเขานั้นควรจะทำอะไรเขาจึงใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตานะครับไปหาวิสนะครับเพื่อขอความช่วยเหลือจากวิสซึ่งในตอนนี้วิสนะครับก็ดูเหมือนว่าจะอยู่กับไดโนเสาร์นะครับโดยพี่แกนั้นก็กำลังอยู่กับมัจฉาพยากรณ์ด้วยนะโดยกำลังกินขนมหวานกันอยู่โดยเจ้าแก๊สนะครับก็ใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตามาด้วยนะครับและเมื่อเห็นวิสนะครับก็สงสัยแหละครับว่าเป็นใครโดยโกคูก็อธิบายแหละครับว่านี่เนี่ยคืออาจารย์ของฉันเองเขาเนี่ยเป็นถึงเทวดาเลยนะโกคูนะครับก็เลยฝากฝังวิสนะครับว่าช่วยหน่อยนะครับก็คือให้ทางด้านของแก๊สนั้นนะครับไม่สามารถไปหาเขาได้นะครับสักนาทีนึงก็ยังดีและโกคูก็เลยใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตานะครับหนีนะครับในตัวของเจ้าแก๊สไปซึ่งโกคูนะครับก็เลยใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาแบบรัวๆเลยนะครับและในท้ายที่สุดนะครับก็มาช่วยนะครับผู้เฒ่ามูไนโตะนะครับแล้วก็กราโนล่าได้ทันเล่นเอาพี่น้องฮิสเตอร์ถึงกับตกใจเลยนะครับที่โกคูนั้นสามารถกลับมาที่นี่ได้คนเดียวนะครับและทางด้านของแก๊สนั้นนะครับสาเหตุที่ไม่สามารถมาได้เนื่องจากว่านะครับทางด้านของวิสนั้นนะครับก็คือใช้พลังนี่แหละไม่ให้ทางด้านแก๊สนั้นนะครับเคลื่อนย้ายในพริบตานะครับไปหาโกคูได้นะครับแต่วิสนั้นก็ยังพอใจดีอยู่นะครับก็บอกแหละครับว่าถ้าอยากจะไปหาเนี่ยโกคูเนี่ยก็ไปได้นะบินไปเลยเนี่ยแล้วก็บอกเส้นทางในการที่จะไป ซึ่งเจ้าแก๊สนั้นนะครับก็ทำในสิ่งนะครับที่โกคูไม่คาดคิดนะครับก็คือสามารถบินนะครับไปที่อวกาศได้ คือโกคูตอนแรกคิดว่าเจ้าแก๊สไม่สามารถบินจากอวกาศได้นะครับซึ่งเจ้าแก๊สนะครับก็เลยบินไปนะครับด้วยความเร็วสูงเลยนะครับโดยมุ่งหน้าไปนะครับเพื่อจะไปหาโกคูให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ ซึ่งสิ่งหนึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจเลยนะครับเพราะว่ามัจฉาพยากรนะครับก็งงเลยครับว่าไอ้เจ้าคนเมื่อกี้คือใครนะครับซึ่งมันก็จะหมายความว่านะครับจริงๆแล้วนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลนั้นไม่ใช่เจ้าแก๊สแล้วนะครับมันจะต้องเป็นคนอื่นนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเจ้าแก๊สจริงๆมัจฉาพยากรนั้นจะต้องรู้จักเหตุการณ์ถูกตัดไปที่โกคูนะครับที่กำลังแบกร่างของกราโนล่าอยู่นะครับโดยโกคูนั้นพยายามพากราโนล่านะครับไปสถานที่ใดก็ได้นะครับที่มันปลอดภัยมากที่สุด ซึ่งปรากฏว่านะครับโอ๊ตมิลนะครับก็ปรากฏตัวมานะครับแล้วก็ช่วยเหลือเบจิต้าไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็พยายามจะพาร่างของกราโนล่านะครับในการหนีไปด้วย ซึ่งแน่นอนนะครับพี่น้องฮิสเตอร์นะครับก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับก็เพียงแค่ปล่อยนะครับให้พวกนั้นเนี่ยก็คือหนีไป โดยมีการสั่งให้เจ้าออยนั้นนะครับไปสะกดรอยตามนะครับรอให้แกนั้นกลับมานะครับเพื่อไปไล่ล่าเจ้าพวกนั้นใหม่อีก ตัดไปที่โกคูนะครับโดยตอนนี้เนี่ยกอวิสนะครับติดต่อมานะครับด้วยบางสิ่งบางอย่างนะครับโกคูก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามาได้อย่างไร โดยวิสนะครับก็มาบอกแหละครับว่าในตอนนี้เนี่ยกาโนล่าเนี่ยสามารถมาได้แล้วนะ โดยการที่บินมาเลย ซึ่งวิสก็บอกแหละครับว่าเวลาที่เจ้าแก๊สจะมาถึงที่นี่เนี่ยหากนับตามเวลาเนี่ยที่ชาวโลกนับแล้วเนี่ยก็คงจะประมาณ ยี่สิบ นาที ซึ่งผู้เฒ่าโมเนโตะที่อยู่ตรงนั้นนะครับเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับก็บอกเลยแหละครับว่าถ้าหากแค่ ยี่สิบ นาทีนั้นมันคงไม่เพียงพอหรอกในการจะฟื้นฟูกาโนล่าให้กลับมาได้ โดยระหว่างนั้นเองโกคูนะครับพยายามถามนะครับวิทแหละครับว่าทำยังไงดีเนี่ยให้วิชา Ultra Instinct ของเขานั้นเนี่ยมันดีไปมากกว่านี้ เพราะดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับมันก็ยังตันๆอยู่วิสนะครับก็เลยดุใส่โกคูแหละครับโดยบอกเลยครับว่าเขานั้นเนี่ยบอกโกคูไปแล้วหลายครั้งมากๆเลยนะครับว่าโกคูนั้นเนี่ยควรจะเอาวิชานี้เนี่ยให้เป็นแบบว่ารูปแบบของตนเองนะครับ feel แบบว่า Ultra Instinct นั้นควรพัฒนานะครับในรูปแบบของตนเองที่ไม่ต้องเหมือนนะครับกับเวอร์ชั่นเทวดาก็ได้ ซึ่งวิทนั้นก็เหมือนจะพูดเป็นบางสิ่งบางอย่างนะครับเป็นนัยยะนะครับเพื่อสอนโกคูนะครับแต่ส่วนนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าสรุปแล้วโกคูนั้นจะพัฒนานะครับ Ultra Instinct ของตนเองไปในรูปแบบไหน ซึ่งในระหว่างนั้นเองนะครับผู้เฒ่าโมเนโตะนะครับก็เลยพูดกับโกคูนี่ลูกชายของบาดักฉันมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยจะให้นายดู ซึ่งผู้เฒ่าโมเนโตะนะครับก็เข้าไปที่บ้านนะครับและนะครับก็มอบนะครับสเกลเตอร์ของบาดักนะครับให้กับโกคูโกคูนะครับถึงกับอึ้งเลยนะครับที่เห็นสเกลเตอร์ของพ่อของตนเองนะครับแต่เบจิต้านั้นก็ขอสเกลเตอร์นั้นก่อน ซึ่งเบจิต้านะครับก็เลยพยายามหาข้อมูลนะครับที่ถูกบันทึกเอาไว้นะครับในสเกลเตอร์อันนี้นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเสียงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นี่แหละ ซึ่งก็ดูเหมือนว่านะครับผู้เฒ่าโมเนโตะเนี่ยเมื่อรู้แหละครับว่าไอ้สเกลเตอร์นี้เนี่ยสามารถบันทึกแบบว่าพวกข้อความเสียงผู้เฒ่าโมเนโตะก็เลยบอกแหละครับว่าก็เมื่อสักประมาณ สี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยน่าจะมีการบันทึกการต่อสู้กันระหว่างเจ้าแก๊สอยู่นะครับก็คือลองเอาไปดูเผื่อมีประโยชน์นะครับในการศึกษาข้อมูล แต่แน่นอนนะครับสเกลเตอร์อันนี้เนี่ยเดิมทีมันเสียอยู่แล้วนะครับเบจิต้าก็เลยคิดว่าจะเอาไปให้บูมาเนี่ยในการซ่อม แต่ดูเหมือนว่านะครับโอ๊ตมิลนั้นจะสามารถซ่อมได้นะครับก็เลยจะซ่อมสเกลเตอร์นี้ให้ ซึ่งในระหว่างนั้นเองนะครับเจ้าแก๊สเนี่ยก็พยายามบินมาด้วยความเร็วสูงนะครับเพื่อจะจัดการโกคูนะครับและในระหว่างนั้นเองพวกโกคู ก็รอนะครับให้โอ๊ตมิวนั้นพยายามซ่อมไฟล์เสียงนะครับการต่อสู้กันนะครับระหว่างเจ้าแก๊สนะครับแล้วก็บาดักซึ่งในระหว่างที่ซ่อมนั่นเองนะครับก็จะได้ยินเสียงแล้วแหละครับก็คือเป็นเสียงการต่อสู้กันนะครับระหว่างบาดักนะครับซึ่งผู้เฒ่ามูไนโตะก็บอกนี่แหละคือเสียงบาดักซึ่งในการบันทึกเสียงนั่นเองนะครับบาดักเนี่ยก็พูดได้ผู้เฒ่ามูไนโตะนะครับแล้วก็ทางด้านกราโนล่านั้นนะครับจะต้องมีชีวิตอยู่ซึ่งโกคูเมื่อได้ยินเสียงนั้นนะครับเขากลับจำนะครับเรื่องราวในวัยเด็กของเขาได้ตอนที่พ่อของเขานะครับก็คือส่งโกคูขึ้นยานไปโดยพ่อของเขานะครับก็พูดคำนี้เหมือนกันนะครับก็คือทางด้านโกคูนั้นจะต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปโกคูนะครับถึงกับจึกเลยนะครับคือแบบว่าเรื่องราวในอดีตของเขานั้นที่พ่อของเขาได้พูดกับเขานั้นนะครับเขานั้นกลับจำได้นะครับซึ่งเราต้องรอลุ้นอีกทีนะว่าเผลอๆอาจจะจำได้ทั้งหมดเลยหรือเปล่าในช่วงเวลาที่ความจำของเขานั้นหายไปอันนี้ก็ต้องไปรอลุ้นกันอีกทีในการถูกตัดไปนะครับก็คือเป็นการย้อนอดีตกลับไปการต่อสู้กันนะครับระหว่างบาดักนะครับกับเจ้าแกนะครับซึ่งแน่นอนนะครับภาพการต่อสู้นี้เนี่ยพวกโกคูไม่เห็นนะก็คืออาจารย์แกก็คือเขียนให้พวกเราดูแหละครับว่าการต่อสู้เป็นอย่างไรซึ่งดูเหมือนว่าบาดักนั้นนะครับก็คือต่อสู้อย่างเหน็ดเหนื่อยเลยนะครับก็ค่อนข้างลำบากเลยล่ะในการต่อสู้กับเจ้าแก๊สทั้งที่จริงแล้วเจ้าแก๊สก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรนะในตอนนั้นซึ่งบาดักนั้นนะครับก็คือบอกให้ผู้เฒ่ามูไนโตะนะครับกราโนล่านั้นก็คือสองคนเนี่ยก็คือต้องมีชีวิตอยู่นะครับให้หนีไปและในตอนนั้นเองนะครับเจ้าแก๊สเนี่ยก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าบาดักอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งก็เหมือนกันเลยดูเหมือนว่าบาดักนั้นพยายามจะถ่วงเวลานะครับเพื่อให้ทางด้านของกราโนล่ากับมูไนโตะนั้นนะครับก็คือรอดชีวิตไปให้ได้ซึ่งเจ้าแก๊สนะครับก็พยายามจะเผด็จศึกนะครับในการจัดการบาดักนะครับซึ่งแน่นอนบาดักนั้นน่าจะอ่อนกว่าเจ้าแก๊สนะครับแต่ก็เป็นการตัดจบไปเลยนะครับก็ไม่ได้มีการบอกเลยครับว่าสรุปการต่อสู้คู่นี้ทำไมกันในตอนนั้นนะครับบาดักนั้นถึงสร้างความโกรธแค้นนะครับให้กับเจ้าแก๊สได้และบาดักนั้นสามารถรอดชีวิตนะครับในการกลับไปที่ดาวเบจิต้าได้นะครับอันนี้ก็ต้องรอเฉลยนะครับซึ่งตอนหน้าก็น่าจะเป็นการจบภาคนี้อย่างเป็นทางการแล้วแหละสำหรับภาคของกราโนล่าก็ทั้งหมดนี้เป็นมังงะดราก้อนบอลซูเปอร์ในตอนที่ แปดสิบสอง นะครับก็ตอนนี้มาช้าหน่อยนะครับก็อย่างที่ใครทราบกันดีแหละได้ผมอัปเดตไปใน Facebook Fanpage ผมหรือว่าใน YouTube ว่าก็คือลูกผมคลอดใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ยคลิปนี้ก็เลยมาช้าหน่อยนะครับวันนี้ก็เพิ่งกลับจากโรงพยาบาลก็เคลียร์อะไรเสร็จนะครับในตอนเย็นก็เลยมาแปลแล้วก็อัดคลิปให้คลิปนี้อาจจะดูเร่งๆด่วนๆในนะครับก็คือต้องขออภัยจริงๆนะครับก็โอเคก็มีภาระหน้าที่แล้วแหละที่ต้องเพิ่มเติมขึ้นมาแต่ก็รับประกันได้เลยนะครับว่าไม่ทิ้งแน่นอนทำแน่นอนสำหรับการ์ตูนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ชื่นชอบก็ฝากไว้ด้วยละกันและเหมือนเดิมหากใครที่ไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage นะครับสะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ